คนโสดเวลาตรวจภายในเนี่ยมันจะเสียสิ่งไหม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจ็บหรือเปล่าคะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างค่ะ
ก็ตรวจภายในไม่ต้องเตรียมตัวนะคะ เตรียมใจไปนะคะ
อืม
แล้วก็อย่านุ่งคับเกินไปถอดยากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปพ่นไปล้างน้ำหอมหรือโกนขนนะคะ เป็นตามธรรมชาตินะคะ
ค่ะค่ะ
ข้อที่1ข้อที่2คนโสด คนโสดปัจจุบันนี้ก็มี2แบบนะคะ ก็คือ สอดใส่เครื่องมือไม่ได้เลยน้องตัง ตรวจไม่ได้
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
ก็คุณไม่ต้องกลัว ก็มีคนโสดมาหาชัญวลีเนี่ยเนื่องจากมีปัญหาภายใน ชัญวลีก็บอกตรวจภายในเขาบอกเขาโสด บอกว่าคุณไม่ต้องคุยกับหมอก่อน
อืม
ถ้าสอดใส่เครื่องมือได้ก็สอดใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องสอดใส่ ก็จะมี2ส่วนในส่วนหนึ่งสอดใส่ไม่ได้จริงๆ เพราะเยื่อพรหมจรรย์เนี่ยหนาแล้วก็ไม่ยืดเลย
ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งคนโสดเนี่ยนะคะ มีการช่วยตนเองก็จะไม่ต่างจากคนที่แต่งงานแล้วสามารถตรวจได้
อา
ดังนั้นประเด็นที่2นะคะ การจะตรวจภายในได้หรือไม่ได้ก็ไปก่อนก็ได้นะคะ คุณหมอจะตรวจนะคะ และประเด็นที่3 เรามีโรคภายในแต่เราตรวจภายในไม่ได้ เราก็เลือกอัลตราซาวด์แทนนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดชัญวลีก็ตรวจน้องอายุ 14 นะคะ
อืม
ก็คือเนื่องจากเขาปวดประจำเดือนรุนแรงมาก ตรวจภายในไม่ได้ค่ะนะคะ
อ๋อ
เพราะเยื่อพรหมจรรย์หนาแล้วก็จะเจ็บ ก็ตรวจอัลตราซาวด์นี่จะอัลตราซาวด์ดูมดลูกนะคะ อัลตราซาวด์หน้าท้องก็ไม่เห็นอีก ก็อัลตราซาวด์เข้าทวารหนักค่ะ
ค่ะ อ๋อ
น้องก็บอกว่าเขากลัวมากเลยไอ้ อัลตราซาวด์ชวลีเลยบอกว่านี่หนูดูนะคะ เครื่องมือหมอเล็กกว่าลำอึของหนู
<laughs> ค่ะ
เราอึออกมาก้อนเราเท่านี้
อา
เครื่องมือมันอันเท่านี้ ดังนั้นสรุปว่าไม่เจ็บก็สามารถตรวจทางอัลตราซาวด์ทางทวารหนักได้ชัดเจนนะคะ ก็จะเห็นมดลูกรังไข่ชัดเจนนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะมดลูกไข่นี้เป็นอวัยวะในอุ้งเชิงกรานนะคะ
ค่ะ
การอัลตราซาวด์หน้าท้องบางทีเห็นไม่ชัดแม้แต่กลั้นปัสสาวะแล้วก็ยังเห็นไม่ชัดนะคะ
รักคืออะไร